สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงเช่นกันค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ เช้านี้มีราคามีการปรับลดลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วน spot gold เมื่อคืนมีการปรับลดลงแรงอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากสหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขค้าปลีกที่แข็งแกร่งขึ้น spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งจุดห้าสามห้า ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งจุดสองเจ็ดห้า เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ห้า เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ